คนสมัยนี้
สนใจดาวบ้านไหมคะวางเงินแค่500,000ก็ได้บ้านหลังนึงแล้วนะคะ
ทำไมถึงไม่อยากแต่งงาน
แต่เรามีแค่300,000เองอะ
300,000จะไปพออะไรแค่จัดงานแต่งก็หมดแล้วไหนจะเลี้ยงลูกอีกจะเอาเงินที่ไหนอะ
งั้นเราสองคนเก็บเงินไปก่อน แล้วอีก2 ปีค่อยแต่งก็ได้เนาะ
จากสถานการณ์ปัจจุบัน การสำรวจพบว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูก1คนประมาณ 5 ล้านบาท เท่ากับ 13.1 เท่าของ GDP ต่อหัว ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้คนหนุ่มสาวมีหนี้เพื่อส่งเสริมการแต่งงานและการคลอดลูกค่ะ
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่ เข้ามาก่อนครับ
นี่ไฟท์น้องชายแกเนี่ยมีลูกคนที่สองแล้วนะ แล้วพวกแกสองคนเนี่ยคบกันมาตั้งนานแล้ว เมื่อไหร่จะวางแผนแต่งงานสักทีฮะ
แม่คะ คือว่าเราสองคนเนี่ยอยากจะเก็บเงินเพิ่มมันก่อนนะคะ
แม่ครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากแต่งหรอกนะครับ แต่ว่าเราไม่มีปัญญามากกว่า มันใช้เงินเยอะมากเลยนะครับ
นี่สมัยพ่อกับแม่แต่งงานกันนะมีค่าห่มสองผืนจักรยานคันเดียวก็แต่งกันได้แล้ว สมัยนี้จะแต่งงานทั้งทีเนี่ยทำไมต้องคิดนู่นคิดนี่เยอะแยะไปหมดอะฮะ
สมัยพ่ออะเก็บเงินเดือน1 ปีก็แต่งได้แล้ว แต่ตอนเนี้ยทำงาน5 ปีก็ยังยากเลยนะครับพ่อ
นี่แต่งงานมีลูกแค่คนเดียวเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอกนี่ถ้าแต่งงานแล้วคิดว่าเงินไม่พอนะเดี๋ยวพ่อแม่ไปยืมมาให้
พ่อครับ พ่อลืมไปแล้วเหรอครับ โอโซนลูกพี่ลูกน้องของผมอะที่ยืมเงินไปแต่งงาน สุดท้ายเป็นไงพ่อน่าจะรู้อยู่นะครับ
มาเลยครับพี่ ยินดีต้อนรับครับ
นิโอโซน เงินเดือนก็แค่40,000เอง ผ่อนบ้านราคา5-6 ล้านเลยเหรอวะ ต้องผ่อนถึงชาติไหนเนี่ยกว่าจะหมด
พ่อกับแม่ผมสัญญาว่าจะช่วยผ่อนบ้านจนหมดอะ ไปนั่งกันเถอะ
นิโอโซน ตอนแกแต่งงานน่ะ คุณลุงคุณป้าไปหายืมเงินมาจนเป็นหนี้ จะเอาเงินที่ไหนไปคืนน่ะ แล้วยังต้องมาช่วยแกผ่อนบ้านอีกเหรอ
ว่ากันว่าการแต่งงานการซื้อบ้านเนี่ยมันก็เป็นวัฏจักรมีลูกมีครอบครัวพี่จะให้เช่าอยู่มันก็ไม่ได้เปล่า ผมว่าซื้อบ้านหลังนี้เนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว
แล้วแกพอมีลูกตอนไหนอะ
จู่ๆลูกก็มาตอนไหนก็ไม่รู้อะ แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าลูกเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายอะหนูไม่รู้เลยอะว่าจะทำยังไงก่อนดีอะ
จริงๆผมก็ไม่พร้อมมีลูกหรอก แต่พอรู้ว่าท้องเนี่ย ก็คงต้องรอให้เขาคลอดออกมาแล้วเลี้ยงดูอย่างเดียวพี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
คลอดลูกมาก็ไม่มีปัญญาเลี้ยง แล้วโอโซนเนี่ยพี่ตั๊กทำโอทีกลับบ้านหนึ่งทุกวันแล้วลูกหนูตอนนี้เนี่ยไข้ขึ้นไอทั้งวันเลยอะโอโซนก็เลยมาป่วยไปอีกคนอะหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะพี่ตั๊ก
เดี๋ยวพี่ช่วยดูให้นะ
บ้านลงหน่อยนะพี่ ตอนนี้ไข่มุกเขาก็ดูแลผมกับลูกอะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย
นี่โอโซน แกไข้ขึ้น40เลยนะ ต้องรีบไปโรงพยาบาล ไม่งั้นอันตรายแน่
พี่ ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ารักษามันก็สูง ผมไม่เป็นไรหรอก ก็แค่ไม่สบายอะ
พี่ตักรู้ไหม ตอนนี้โรงเรียนอนุบาลเนี่ย ค่าเทอมก็ปาไป3-4 หมื่นแล้วอะ รู้อย่างนี้เนี่ย หนูน่าจะคิดเหมือนพี่อะไม่น่ารีบแต่งงานเลย
นี่คุณ เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย เดี๋ยวผมบอกพ่อแม่เองก็ได้
ตั้งแต่ที่ฉันคลอดลูกมาเนี่ย พ่อแม่คุณเคยมาช่วยบ้างไหม พ่อแม่คุณก็มีหนี้ยังเยอะอะจะเอาเงินที่ไหนไปช่วยอะ
นี่งั้นเหรอ เพื่อใช้หนี้ผมก็ขายรถไปละตอนให้ผมขายบ้านอีกไหม ผมไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปแล้วเว้ย
โอโซน ใจเย็นก่อน เอาไปใช้ฉุกเฉินก่อนนะ พวกพี่ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าแต่งงานแล้วต้องยืมเงินจนเป็นหนี้ ผมขอไม่แต่งดีกว่า อายุถึงวัยแต่งก็จริง แต่ความสามารถของเรายังไม่ถึงอะครับ ผมกลัวว่าจะลำบากอีก
โถเอ้ยนี่พวกลูกอะคิดมากลูกอะอายุยังน้อยกัดฟันเลี้ยงลูกนะแป๊บเดียวก็โตแล้ว
นี่สมัยพ่อกับแม่เป็นพนักงานเงินเดือนนะก็เลี้ยงดูทั้งครอบครัวเลี้ยงดูทั้งลูกอ่ะมันก็มีบ้างแหละไอ้นี่เนี่ยและตอนที่ลูกเป็นเด็กเนี่ย ลูกก็ดูมีความสุขดีไม่ใช่เหรอ และเด็กมันจะไปรู้ได้ยังไงอะไรจนหรือไม่จน
สมัยก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่อยากให้ลูกโตมาแล้วต่อว่าที่พ่อแม่จนน่ะ เหมือนที่เขาบอกกันว่ามีลูกเมื่อพร้อม ถ้าไม่พร้อมก็อย่ามี
คุณพ่อคุณแม่คะ เรื่องแต่งงานเนี่ยหนูกับไฟคิดกันมาหลายรอบแล้วค่ะ เพราะว่าเราคิดกันมาดีแล้ว เราก็เลยต้องระวังกันแบบนี้ค่ะ
โถเอ้ยแม่เนี่ยคิดไม่ถึงเลยนะว่ารุ่นลูกเนี่ยจะกังวลเรื่องแต่งงานขนาดนี้ไม่เหมือนสมัยพ่อกับแม่แต่งงานกันเลยนะ ที่รักคะ ที่รักอยากได้ลูกเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายก่อนนะ
เออ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็รักเหมือนกันทั้งหมดแหละจ้า <laughs> เอ้ยว่าไงจ้า ที่รักวันนี้โรงงานแจกโบนัสแล้วพรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปซื้อทีวีนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เอาเลยจ้า
คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าเราทำงานโรงงานแล้วเนี่ยจะจ่ายหนี้ได้ครบก่อนกำหนดอีก
ใช่จ้ะชีวิตเราเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งดีขึ้นเลยนะจ๊ะที่รัก แล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราจะซื้อมอเตอร์ไซค์กันนะ
ฮะดี
มารีบกินครับ นี่ตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่กลัวว่าลูกจะไม่มีกิน แต่ตอนนี้นะพ่อกลัวลูกจะไม่ได้แต่งงานมากกว่า แต่ถึงยังไงไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ลูกก็ต้องแต่งงานอยู่ดี
ยังไงอ่ะก็คิดดูให้ดีๆนะ
ครับแม่
ไว้มาใหม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่
ตอนนั้นเงินเดือนพ่อกับแม่1 เดือน ก็สามารถซื้อบ้าน10 ตารางวาได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ต้องทำงานครึ่งปีกว่าจะซื้อได้การเลี้ยงลูกไม่ใช่แค่ซื้อนมผงก็จะจบ
ใช่ การแต่งงานเนี่ยก็คือการสร้างครอบครัว แต่ว่าตอนนี้เนี่ย การแต่งงานน่ะทำให้เงินออมของคนสองคนหายไปหมดเลย แถมช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่าจะโดนไล่ออกวันไหน ไว้พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยแต่งก็ได้
อดทนหน่อยนะที่รัก เก็บตังค์ไว้ใช้ตอนลำบาก ดีกว่าเป็นหนี้เพราะแต่งงาน ผมสัญญาเลยนะ ไว้ถ้าเราพร้อมอ่ะ ค่อยจัดงานแต่งเล็กๆกัน